แก้อาการพริกใบหงิกใบงอ ใบบิดเบี้ยวเสียทรง เกิดจากขาดแคลเซียม แล้วก็ยังเจอเพลี้ยไฟลายแดงเข้ามากัดมากินนะคะเพื่อนๆ ไปพ่นสูตรนี้เลย
โอ้โหทางดินค่ะ ต้นพริกทำไมโทรมๆคะแม่ขาโอ้โหเพื่อนๆดู โอ้โห มดเยอะเลยอุ้ย อากาศร้อนค่ะเพื่อนๆ มดเขาหนีมาซุกอยู่ในกระถางค่ะ โอ้โห อย่างนี้ใช้สูตรนี้เลยค่ะ
โอ้ทับทิมค่ะ จากที่ดอกร่วงหนักมาก ตอนนี้เห็นผลแล้วค่ะ นี่โอ้โห ติดดอกติดผลแน่นๆอย่างนี้เลยค่ะ โอ้ราดรดสูตรนี้เลยค่ะ ราดรดที่หน้าดินให้ชุ่มเลยนะคะ ช่วงที่ติดดอกออกผลเพื่อนๆหน้าดินนี้ต้อง ราดให้ชุ่มเลยนะคะ เพราะว่าถ้าหน้าดินแห้งนี่ดอกก็สลัดผลก็สลัดจ้า โอ้ปลูกกะเพราไปแล้วค่ะแม่ก้อยขา มีเพี้ยดำมาเกาะอยู่ที่ยอดนะคะ มีมดคันไฟมาเกาะค่ะแม่ขา เพื่อนๆเห็นดอกไหมคะอันดับแรกนะคะ ดอกอย่าเยอะค่ะเพื่อนๆ ควรเด็ดดอกออกนะคะ เด็ดดอกออกค่ะ น้องจะได้ใบใหญ่ๆนะกะเพราจะได้ใบใหญ่นะคะเพื่อนๆ เด็ดออกเลย แล้วก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะ คือเขานำสารอาหารต่างๆไปเลี้ยงดอกใบก็จะหดเล็กแถมยังเจอมดเพี้ยมากัดมากินนะคะเพื่อนๆสูตรนี้เลย
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะสูตรนี้เกินคาดสวยแบบรวดเร็วทันใจ ดอกเพียบผลดกลูกใหญ่แข็งแรงเต็มต้นนะคะ บ้านใครมดหนอนแมลงเยอะ มดคันไฟก็เยอะ มดในดินมดในกระถางมดในบ้านก็เยอะทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะ แถมยังบำรุงพืชผักให้สวย กลับมาเขียวติดดอกออกผลง่ายที่สุดอีกครั้งนะคะวัสดุอุปกรณ์หลักค่ะหัวใจของงานนะคะ เป็นข้าวนะคะ
ข้าวสวยนะคะ
ข้าวเก่าข้าวบูดนะคะไม่หมดเนาะช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ
ค่ะ
ข้าวบูดง่ายมากๆค่ะเพื่อนๆนี่ปุ๋ยและจุลินทรีย์ชั้นดีที่ต้นไม้พืชผักต้องการเลยค่ะ
เร่งเปิดตา
ดอกเร่งเขียวเร่งรากแถมยังกำจัดเชื้อโรคเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียนะคะอาการพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งง่าย
และ
ๆ ด้วยข้าวกันเลยนะเป็นข้าวบูดนะเนี่ยนี่เป็นข้าวบูดค่ะเพื่อนๆเละเป็นโจ๊กเลยดีมากๆเป็นกาแฟเลยนะคะ
ยิ่ง เป็น
เป็นกาแฟ 3 in 1 หรือกาแฟดำนะคะ ได้เลยนะคะเป็นกาแฟดำจะดีมากๆค่ะ
ยิ่ง
คือกาแฟเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์ที่เป็นเปรี้ยวๆนะคะ ขมๆนะคะ มดหนอนแมลงเพลี้ยไม่ชอบในกาแฟมีไนโตรเจนสูงนะคะเร่งรากเร่งเขียวกันอย่างง่ายๆเลยเครื่องดื่มชูกำลัง
นะคะ เป็นค่ะ
น้ำยาล้างจานค่ะ เกลือนะคะอันดับต่อไปค่ะ
และ
ก็เป็นเปลือกไข่นะคะตำหรือปั่นให้ละเอียดนะคะ ตามสะดวกเลยนะคะเปลือกไข่นะคะ
ค่ะ
เร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตนะคะ เร่งดอกเร่งผลสุดง่ายนะคะ ปรับปรุงสภาพดินนะคะ เร่งการแตกรากฝอยได้เป็นอย่างดีเลยจ้าเปลือกไข่นี่ แม่ก้อยตำปั่นไว้เป็นชามอย่างนี้เลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ครบแล้วนะคะ น้ำสะอาดมาเลยค่ะ 3-5 ลิตรมาเลยค่ะ ข้าวค่ะ ข้าวเก่าข้าวบูดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะเพื่อนๆพบว่าข้าวในหม้อบูดนะ ไม่ต้องทิ้งค่ะเพื่อนๆจ๋านี่คือปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะเราก็ขยำเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกใบงอนะคะต่อไปนี้นะคะ ไม่ต้องทิ้งข้าวเก่าข้าวบูดทิ้งลงถังขยะอีกต่อไปค่ะ มาขยำขยำใส่น้ำสะอาดอย่างนี้เลยค่ะ บำรุงพืชผักได้ทุกชนิดนะคะ โอเคแม่ก้อยขยำพอประมาณแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าน้ำซาวข้าวแบบเร่งด่วนนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆลำดับต่อไปเลยค่ะ นี่หัวใจของงานเลยค่ะ กาแฟนะคะ มีไนโตรเจนสูงค่ะ มีฤทธิ์ที่ขมๆเปรี้ยวๆด้วยนะคะ ตักมาเลยกาแฟนะคะ เป็นกาแฟดำนะคะ1ช้อนโต๊ะอย่างนี้เลยนะคะกาแฟ
เพื่อนมี
3 in 1 ก็ใส่ลงไปแทนได้นะ1ซองนะคะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าขมเปรี้ยวได้ใจเลยค่ะนี่ ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะทำสูตรนี้ไว้ใช้เลยค่ะกำจัดเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียได้ดีมากๆต่อไปค่ะ เปลือกไข่ค่ะ แคลเซียมที่ต้นไม้พืชผักต้องการนะคะแม่ก้อยใส่ลงไปนะคะ อยู่ที่นะคะ1ช้อนหรือ1ทัพพีนะคะแม่ก้อยมีเยอะนะใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะ เร่งดอกเร่งผลนะมะนาวของแม่ก้อยนะ ไม่เคยติดดอกเลยค่ะ กระถางนี้นี่เจอสูตรนี้เข้าไปโอ้โห ติดดอกสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะฟื้นฟูให้พืชของเรานะที่เหลืองๆนะไม่ติดดอกออกผลนะคะ กลับมาเขียวติดดอกออกผลอีกครั้ง ด้วยเครื่องดื่มชูกำลังเลยใส่ลงไป2ฝานะคะ ต่อไปเลยค่ะ เกลือนะคะ เสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดเลยค่ะ สามารถกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยนะคะ ขั้นเด็ดขาดเลยค่ะไรแดงค่ะ นี่ก็สูตรนี้เลยค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ1ช้อนชานะคะพูนๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆไปนะคะ เป็นสารจับใบค่ะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยได้ดีมากๆนะคะ ไล่จิ้งจกตุ๊กแกค่ะ ได้เช่นกันนะคะยาล้างจานเลยเราใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะนะคะกำจัดเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียพริกที่เน่านะคะ เกิดจากแมลงวันทองเข้ามาตอมมาต่อยนะ แล้วก็เกิดเชื้อราทางดินเยอะมากๆค่ะนี่กำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียฉบับบ้านๆเลยค่ะด้วยน้ำยาล้างจานเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ2ช้อนนะ ผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยสูตรนี้นะจ๊ะไม่ต้องหมักนะคะ เพื่อนๆค่ะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีเลยมดไล่หนอนไล่แมลงได้ทุกชนิดขั้นเด็ดขาดถาวรเลยพืชผักได้ดีมากๆนะคะ
บำรุงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคล ไม้โชว์ใบสวยๆนะพริกมะเขือมะนาวค่ะ
คะ
ได้หมดเลยค่ะมาดูวิธีใช้เลยนะคะสำหรับนะคะ กระถางไหนนะคะ เพื่อนๆค่ะ มดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะๆนะคะ ใช้สูตรนี้เพียวๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อไปจัดการ คุณมดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเพียวๆเลยค่ะ โอ้โหแม่ก้อยมาสังเกตค่ะในกระถางของแม่ก้อยค่ะ มีทั้งมดค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เชื้อราค่ะโอ้โห เดินเต็มกระถางกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีดินขุยด้วยค่ะเพื่อนๆโอ้ เพื่อนๆดูโอ้ โอ้โหมดค่ะมดค่ะโอ้โหเพียบเลยค่ะเพื่อนๆ ทั้งเชื้อราแล้วก็มดโอ้เดินดีเต็มล้นกระถางกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้อย่าปล่อยไว้นะคะใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่แก้วนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋ากำจัดเชื้อรากำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยขั้นเด็ดขาดค่ะเพื่อนๆค่ะราดเลยค่ะเพื่อนๆนี้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักไม่เยอะนะคะสำหรับสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะขนาด1 ลิตรนะคะเราใช้นะคะ1แก้วค่ะอยู่ที่200 มลนะคะเพื่อนๆ ผสมในฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาด1 ลิตรนะคะใส่น้ำไปก่อนแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะลงไปเลยค่ะ กำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยขั้นเด็ดขาดค่ะแล้วก็เป็นปุ๋ยครบจบในสูตรเดียวเลยค่ะเพื่อนๆโหทางดินค่ะต้นพริกทำไมโทรมๆคะแม่ขาโอ้โหเพื่อนๆดูโอ้โห มดเยอะเลยอุ้ย ใช้สูตรนี้เลยค่ะโอ้โห ฉีดพ่นเลยค่ะโอ้เพื่อนๆดู โอ้ ใช้สิ่งนี้ มดไปต่อหน้าต่อตากันอย่างนี้เลยค่ะเน้นๆนะคะเพื่อนๆเน้นเลยเน้นๆทั้งดินเลยค่ะโอ้ นิ่งกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เห็นผลจริงสูตรนี้นะคะพริกดกกันอย่างง่ายๆติดดอกดีติดผลแน่นอนค่ะฉีดพ่นเลยจ้า ทางนี้ก็ไม่ธรรมดาค่ะเพื่อนๆจ๋าหอยทากเยอะมากๆค่ะทุกคน โอ้อย่าปล่อยไว้นะคะโอ้โหกัดต้นไม้พืชผักของเพื่อนๆนี่เกลี้ยงยกสวนนะคะหมดต้นไม่มีเหลือแน่ค่ะกินถึงแบบกินถึงไหนคะโอ้มีความสามารถนะคะกินได้ถึงยอดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นอย่างนี้อย่าปล่อยไว้ค่ะเพื่อนๆใช้สูตรนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าตักเลยนะคะ1ขันใหญ่ๆเลยค่ะ ต่อ1กระถางเลยค่ะเพื่อนๆราดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หอยทากตัวเล็กนะคะหอยทากตัวใหญ่นะคะใช้ได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะราดให้ชุ่ม ทั้งกระถางเลยค่ะเพื่อนๆค่ะอาจจะมีมุมไหนนะคะที่เขาซุกซ่อนอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋าได้ทั่วเลย กำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยหอยทากขั้นเด็ดขาดนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักไม่เยอะนะคะตัก1ขันต่อบัว3 ลิตร5 ลิตรนะคะได้เลยค่ะเพื่อนๆรดต้นไม้พืชผักได้เลยค่ะ บำรุงพืชผักให้สวยนะคะกลับมาเขียวติดดอกออกผลสวยๆอีกครั้งนะคะไม้โชว์ใบสวยๆค่ะบอนสีค่ะใช้ได้หมดเลยค่ะตะละแม่กุสุมาฮกหลงอีเหนานะคะได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะเป็นสวนเป็นไร่นะคะสูตรนี้นะคะผสมนะคะต่อน้ำ10 หรือ 20 ลิตรนะคะแบ่งครึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ติดดอกดีมากๆแตกใบใหม่ก็เพียบอย่างนี้เลยละสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เข้าลงดินเลยค่ะเพื่อนๆเคล็ดลับนะคะกล้วยไม้งามออกดอกดกเป็นช่อเป็นพวงสวยๆนะคะตลอดทั้งปีนะคะกล้วยไม้แข็งแรงออกรากเติมนะคะเพื่อนๆจ๋า สูตรนี้เลยค่ะ ราดรดให้ชุ่มเลยค่ะ ไปที่วัสดุปลูกค่ะกล้วยไม้นี่ควรจะให้น้ำหรือให้ปุ๋ยเขานะคะ ทุกวันจะดีมากๆเลยครับ สูตรนี้เป็นสูตรอ่อนโยนเห็นผลชัดค่ะ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยบำรุงต้นไม้พืชผักได้ด้วยนะคะทำให้บอนสีแตกหลอดไวกอใหญ่ค่ะนี่จากต้นเล็กๆค่ะ ตอนนี้สวยมากๆเลย มีฝักบัวนะคะ ใช้ฝักบัวได้เลยค่ะและสำหรับเพื่อนท่านไหนนะคะปลูกแก้วสารพัดนึกนะคะ ตัวผู้นะคะปลูกทีไรตายตลอดค่ะเคล็ดลับทำอย่างนี้นะคะ สูตรนี้นะคะ1แก้ว1ครั้งต่อ1อาทิตย์เท่านั้นนะคะนี่ แก้วสารพัดนึกนะคะ แทงใบตลอดค่ะ จากที่โทรมๆรากเน่านะคะ กลับมาแทงยอดแทงใบใหม่อย่างนี้เลยค่ะ ตัวผู้ว่าเลี้ยงยากนะคะเคล็ดลับนี้เลยค่ะ เราจะ ไม่ลดน้ำน้องทุกวันนะคะ หรือถ้าช่วงไหนฝนตกนะ ให้เพื่อนๆขยับมาไว้ที่ร่มชายคาในบ้านได้เลยนะคะ น้ำมากน้องไม่ชอบนะคะ นี่แม่ก้อยก็จะลดแค่นี้แหละ1แก้ว อาทิตย์ละครั้งอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่นำเคล็ดลับนี้ไปใช้กันดูนะคะ ต้นไม้พืชผักชนิดงามสวยติดดอกออกผล เร็วทันใจเลยค่ะโอ้ดูสิ ออกช่อแข่งกันสวยๆอย่างนี้เลยค่ะปลูกมะลิค่ะไม่เคยเห็นดอกเลยค่ะแม่ก้อยขานี่หน้าร้อนนะคะ ไม้ดอกนี่ก็ออกดอกดีนะคะ ต้องใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆรดสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋ารดที่ชุ่มเลยค่ะ นี่โอ้เตรียม แตกตาดอกเพียบเลยค่ะเพื่อนๆนี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี นี่กล้วยไม้ค่ะ แตกรากดีค่ะ ออกดอกดกตลอดทั้งปีค่ะ โอ้พริกไทยไม่ดกนะคะ ไม่เขียวไม่แข็งแรง ใบหงิกใบงอเยอะมากๆเลยค่ะ ใช้สูตรนี้นะคะเพื่อนๆเลยค่ะเพื่อนๆพริกดกเต็มต้นแบบง่ายๆนะคะราดรดทางดินเลยค่ะเพื่อนๆพริกเน่านี่เกิดจากแมลงวันทองเขามาตอมมาต่อยนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะลายแดงลายขาวนะคะ ในพริกนะเขามาซุกซ่อนอยู่ที่ใต้ใบค่ะเพื่อนๆจ๋าเราก็ฉีดพ่นเลยค่ะ เร่งผลแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ฉีดใต้ใบนะคะกำจัด ลายแดงลายขาวในพริกนะคะเพื่อนจ๋าแก้อาการใบหงิกใบงอ แก้พริกเน่ากำจัดเชื้อโรคเชื้อรา เร่งดอก เร่งผลเต็มต้น เห็นมดขึ้นต้นพริก เห็นมดขึ้นต้นไม้ขึ้นกระถางนะคะ นำสูตรนี้ไปใช้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ฉีดพ่นเลย
ว้าวผักกำลังโตค่ะทุกคนต้องบำรุงนะฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะ ผักหวานกรอบรสชาติดีกำจัดแมลงได้ด้วย ผักบุ้งเรากำลังโตทุกคนฉีดพ่นเลย ฉีดพ่นยังไงคะแม่ก้อยขาฉีดพ่นเพื่อบำรุงนะคะควรฉีดพ่นทุก 2-3 วันได้เลยค่ะอย่าขาดค่ะเพื่อนๆค่ะ ฉีดพ่นเลย ว้าวสูตรนี้เห็นผลมากเพื่อนๆวันนี้แตกดอกแล้ว แตกดอกดีติดผลด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ
จ้าแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ ต่อไปนี้นะคะ เห็นมดคันไฟเห็นมดเห็นแมลงเยอะๆนะคะทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะ ต้นไม้บ้านใครไม่สวยไม่งาม ไม่ติดดอกออกผลก็ทำสูตรนี้เลยค่ะบ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ